หุ่นเชิด สิ่งสร้างของมนุษย์ที่ทำได้เพียงแค่ขยับเขยื้อนไปตามความต้องการของผู้ชักใย โดยไร้ซึ่งความรู้สึกใดๆ ไร้ซึ่งความปรารถนาหรือความสงสัย แต่ว่ามันจะเป็นอย่างไรล่ะ ถ้าหากหุ่นเชิดเหล่านั้น มีหัวใจและความรู้สึกเป็นของตัวเอง เอาล่ะสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผม Kintsugi และในรายการ Shadowverse Story ตอนนี้จะเป็นเรื่องราวของเหล่าหุ่นเชิดที่มีชีวิต หุ่นเชิดที่มีหัวใจและความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเอง ใช่แล้วครับ พวกเธอก็คือ Orchis และ Zwei สาวน้อยหุ่นเชิดแห่ง Portalcraft จากเกม Shadowverse นั่นเอง เรื่องราวการเดินทางไอวนาของพวกเธอจะเป็นอย่างไร ไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
ทำไมผู้คนถึงรัก ทำไมผู้คนถึงเกลียดชัง คำตอบนั้น คงจะรอฉันอยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้
ชีวิตของ Orchis เริ่มต้นในฐานะตุ๊กตาที่ไร้ชีวิต เธอถูกสร้างโดยโกเลมมาสเตอร์ด้วยความปรารถนาที่ต้องการจะสร้างโกเลมที่มีชีวิตจิตใจ ชื่อของ Orchis มาจากดอกไม้ที่หญิงสาวคนหนึ่งรักมาก หญิงสาวคนนั้นคือคนที่โกเลมมาสเตอร์แอบรักมาโดยตลอด แต่เขาไม่เคยมีโอกาสได้บอกความรู้สึกกับเธอเลย จนกระทั่งเธอจากโลกนี้ไป Orchis จึงเปรียบเสมือนตัวแทนความรักของชายผู้นี้ หลังจากเธอถูกสร้างขึ้นมา โกเลมมาสเตอร์ก็ได้เริ่มสอนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเธอ มอบทุกองค์ความรู้ที่เขามีให้ รวมทั้งสอนเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกในแบบของมนุษย์อีกด้วย สำหรับ Orchis นั้น ชีวิตของเธอในช่วงนี้นั้นช่างสงบสุขเหลือเกิน แต่ว่าชีวิตที่สงบสุขของเธอก็ไม่ได้คงอยู่นานนัก เมื่อวันหนึ่งราชาแห่งอาณาจักรได้ออกคำสั่งให้โกเลมมาสเตอร์ใช้กองทัพโกเลมของเขาเป็นอาวุธในการทำสงครามครั้งใหม่ คำสั่งอันไม่เป็นธรรมทำให้โกเลมมาสเตอร์ไม่พอใจเป็นอย่างมาก เขาจึงได้เตรียมแผนการในการนำเหล่าโกเลมของตนเข้าสังหารทรราชผู้นี้ วันแล้ววันเล่าเที่ยวขังตัวเองไว้ในห้องทำงาน ทำให้ Orchis รู้สึกห่างเหินกับผู้เป็นพ่อมากขึ้นเรื่อยๆ ท้ายที่สุดในวันที่เขาจะต้องดำเนินแผนการของตนเอง เขาได้มอบแหวนวงหนึ่งไว้ให้กับ Orchis แหวนวงนั้นเป็นดั่งตัวแทนของเขาในอดีต สัญลักษณ์เพื่อให้เธอจดจำได้ว่าเขาเคยเป็นใคร เคยอ่อนโยนกับเธอมากแค่ไหน ก่อนจะก้าวเข้าสู่สนามรบอันไม่มีทางหวนกลับ วันแล้ววันเล่า Orchis ยังคงเฝ้ารอเข้าในคฤหาสน์ จนกระทั่งข่าวร้ายได้มาถึง ผู้เป็นพ่อของเธอถูกสังหารกลางสนามรบไปเสียแล้ว โดยเพราะว่าเขาได้ใช้เลือดของตนเองเป็นตัวผูกพันธะระหว่างตัวเขาและเธอ เมื่อเขาจากโลกนี้ไป Orchis จึงได้สัมผัสกับความสูญเสียเป็นครั้งแรก พร้อมกับสายธารแห่งความเศร้าโศกที่ไหลอาบทั้งสองแก้ม พ่อของเธอจากไปแล้วอย่างไม่มีทางหวนกลับ นั่นคือสิ่งที่เธอได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ครั้งนี้
มาสเตอร์ได้มอบหัวใจให้กับฉัน และตอนนี้เขาไม่อยู่อีกต่อไปแล้ว เพราะแบบนั้น ฉันถึงอยากรู้ อยากจะรู้ว่าทำไมเขาถึงมอบมันให้กับฉัน
หลังจากหลายวันที่ Orchis ได้แต่สงสัยว่าทำไมน้ำตาของเธอถึงไม่หยุดไหลเสียที ในที่สุดเธอจึงได้ตัดสินใจครั้งสำคัญ เธอเลือกออกเดินทางจากคฤหาสน์แห่งนี้ ออกจากสถานที่แห่งความทรงจำของเธอและผู้สร้าง เพื่อทำตามคำสั่งเสียของผู้เป็นพ่อ ที่ต้องการให้เธอออกไปเรียนรู้โลกใบนี้ด้วยตัวเอง ในระหว่างการเดินทางนั้น เธอรู้ดีว่าเธอไม่สามารถจะต่อสู้เพื่อปกป้องตัวเองได้ เธอต้องการบางสิ่งบางอย่างที่จะปกป้องตัวเธอเอาไว้ เมื่อคิดได้ดังนั้น ด้วยองค์ความรู้มากมายที่ได้รับมาจากโกเลมมาสเตอร์ เธอจึงได้สร้างลอยขึ้นมาทำหน้าที่นี้ด้วยตัวของเธอเอง และได้เก็บเขาไว้ภายในกระเป๋าเดินทางของตัวเอง สำหรับเธอแล้ว ลอยไม่ได้เป็นเพียงแค่ตุ๊กตาที่ว่างเปล่า เพราะข้างในของมันถูกเติมเต็มไปด้วยความทรงจำอันมากมายจากการเดินทางของเด็กสาวคนนี้
ยามที่สิ้นหวัง เขาจะยืนเคียงข้างฉัน ไม่ว่าฉันจะเดินไปที่ไหน เขาจะตามไปเสมอ และถ้าสักวันเขาหยุดเคลื่อนไหว ฉันเองก็คงจะหยุดเช่นกัน
การเดินทางอันยาวนานนั้นทำให้ Orchis ได้รู้จักความเป็นมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ ทุกๆความรู้สึก ความรัก ความเกลียดชัง ความสุขหรือความโศกเศร้า สิ่งเหล่านี้ทำให้เธอใกล้เคียงกับมนุษย์มากขึ้นไปทุกที แต่ถึงแม้เธอจะรู้จักกับความสุขและความหวัง ในขณะเดียวกันโลกนี้ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ก็ทำให้เธอรู้จักซึ่งความโกรธแค้นและความสิ้นหวังเช่นกัน หลังจากการออกสำรวจโลกอันยาวนาน ในที่สุดเธอก็ได้พบกับเบาะแสของผู้สร้างของเธอณสถานที่ที่ศึกสุดท้ายได้เกิดขึ้น สถานที่ที่โกเลมมาสเตอร์ได้สละชีวิตของตัวเองลงเพื่อโค่นล้มราชาทรราช เธอได้รับรู้เรื่องราวจากคนในปราสาทว่าผู้สร้างของเธอนั้นเกือบโค่นปราสาททั้งหลังลงได้ด้วยตัวคนเดียว ถ้าหากในครั้งนั้นนักรบตำนานไม่ได้ปรากฏตัวเข้ามาขัดขวางเขาเอาไว้ และทำการสังหารเขาลงไปเสียก่อน แต่ถึงกระนั้นราชอาณาจักรแห่งนี้ก็ได้ล่มสลายลงอยู่ดีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อองค์ราชาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเพราะความหวาดกลัวของตัวเขาเอง และหลังจากนั้นไม่นาน Orchis ก็ได้มีโอกาสพบกับนักรบในตำนานด้วยตัวเธอเอง เธอกล่าวขอบคุณที่เขาช่วยหยุดความคลุ้มคลั่งของผู้ที่เป็นดั่งบิดาของเธอ แม้นั่นจะหมายถึงการพรากชีวิตของเขาไปก็ตาม แต่อย่างน้อยๆ เขาก็ยังถูกยอมรับในฐานะวีรบุรุษผู้ลุกขึ้นต่อต้านทรราชในเวลาต่อมา ในท้ายที่สุด เธอและนักรบในตำนานก็ได้กลายเป็นมิตรสหายของกันและกัน พวกเขาได้พบกับอีกครั้งที่เมืองประหลาดที่เต็มไปด้วยเหล่าหุ่นเชิดที่มีจิตใจเหมือนกับเธอ ถึงแม้จะได้รับคำเตือนเกี่ยวกับเมืองแห่งนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว เธอก็ไม่ได้ลังเลที่จะเข้าไปข้างในเลยแม้แต่น้อย และที่นั่น วิโอลาสาวนักเชิดหุ่นและเหล่าตุ๊กตาของเธอก็ได้ต้อนรับเธอด้วยรอยยิ้มที่แสนอบอุ่น แต่ทว่าความจริงก็ได้ถูกเปิดเผย เมื่อชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นจากเงามืด เขาคือ Liam นักเชิดหุ่นวิปลาสและเมืองแห่งนี้แท้จริงแล้ว ก็เป็นเพียงแค่กับดักของเขาที่เอาไว้ใช้ล่อลวงคนที่ไม่รู้อิโนอิเหน่เข้ามาก็เท่านั้น เหล่าผู้คนที่เข้ามาณที่แห่งนี้จะถูกเขาเปลี่ยนเป็นหุ่นเชิดที่ไร้จิตสำนึก ส่วนใครที่ไม่สามารถทำให้เป็นเช่นนั้นได้ ก็จะถูกกำจัดทิ้งอย่างไม่ปราณี ว่าแล้วเวลาเหล่าหุ่นเชิดของเธอ ก็ได้เปิดเผยท่าแท้ ตั้งขบวนปิดทางล้อม และตรงเข้าโจมตีเธออย่างไม่หยุดยั้ง แต่เรื่องเลวร้ายยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะ Zwei หุ่นเชิดสาวที่คล้ายคลึงกับ Orchis ก็ได้ปรากฏตัวเข้ามาร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้ด้วย เธอเป็นหนังผลงานชิ้นโบแดงของ Liam แม้แท้จริงแล้วเธอจะถูกสร้างจากแบบแปลนของ Orchis ที่ Liam ไปขโมยมาจากโกเลมมาสเตอร์ น้องชายแท้ของเขาก็ตาม เพราะความผิดพลาดในการสร้างทำให้เธอนั้นเต็มไปด้วยความไม่เสถียรทางอารมณ์ เธอถูก Liam เป่าหูให้เชื่อว่าเธอคือสิ่งที่สมบูรณ์แบบ คือเวอร์ชันที่เหนือกว่าของหญิงสาวหุ่นเชิดอีกคนที่อยู่ตรงหน้า การต่อสู้ของ Zwei และ Orchis นั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่การตอบสนองต่อสัญชาตญาณนักฆ่าของเธอเท่านั้น แต่มันเป็นดั่งการพิสูจน์ว่าเธอคู่ควรกับความเชื่อมั่นอันบิดเบี้ยวที่ Liam มอบให้เธอ ในการต่อสู้ครั้งนี้ Orchis คือผู้ที่พ่ายแพ้และเสียแขนข้างหนึ่งไปในการต่อสู้ เธอจึงได้บอกกับนักรบตำนานว่าเธอไม่สามารถต่อสู้เต็มที่ได้อีกต่อไปแล้ว และเขาจำเป็นต้องถอยกลับเดี๋ยวนี้ แต่หลังจากนั้นเรื่องราวไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆวิโอลาก็ได้กล่าวสบประมาท Zwei ว่าเธอเป็นเพียงของที่สร้างเลียนแบบ Orchis เพียงเท่านั้น ซึ่งคำพูดนั้นมันกระทบจิตใจของ Zwei อย่างรุนแรง เมื่อผนวกเข้ากับความไม่เสียทางอารมณ์ของเธอแล้วทำให้เธอเกิดคลุ้มคลั่งและทำการสังหารวิโอลาลงอย่างเลือดเย็น ร่างของเธอถูกฉีกเป็นชิ้นๆ
ไม่มีใครมีสิทธิ์มาดูถูกฉัน ฟังนะ ฉันน่ะสมบูรณ์แบบ ถ้าเธอไม่ยอมรับความจริงนี้ งั้นฉันก็จะไม่ยอมรับการมีอยู่ของเธอเหมือนกัน
ตัดมาทางด้าน Orchis และนักรบในตำนานที่หลบหนีมาเมื่อครู่ พวกเขาได้ลงมายังคุกใต้ดินของเมืองแห่งนี้ และได้ช่วยเหลือโนอา หนุ่มนักเชิดหุ่นผู้เคยเป็นลูกศิษย์ของ Liam และมีอา มนุษย์ที่ถูก Liam นำวิญญาณมาใส่ไว้ในร่างตุ๊กตา ซึ่งเนื้อหาในส่วนของทั้งสองคนนั้นผมจะขอข้ามไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันยาวมากเลย เอาไว้จะมาเล่าให้ฟังในคลิปของโนอากับ Liam ก็แล้วกันนะครับนะ ถ้าสนใจก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ เอาเป็นว่าหลังจากที่ Liam ถูกพวกโนอาจัดการลงไปแล้ว Zwei ก็ได้ทำการลักพาตัวมีอามาเพื่อรอให้ Orchis ปรากฏตัวมาพูดคุยกับเธออีกครั้ง Zwei อธิบายว่าเธอไม่สามารถที่จะยอมรับความจริงได้ ความจริงที่เธอเป็นเพียงแค่ข้อผิดพลาด เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเลียนแบบ Orchis ก็เท่านั้น เมื่อคิดได้ดังนี้ Zwei จึงเลือกจะต่อสู้กับ Orchis เป็นครั้งสุดท้าย เพื่อที่จะตัดสินซึ่งคุณค่าในตัวเธอ และเมื่อผลปรากฏออกมาว่าเธอเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ เธอจึงได้ตัดสินใจที่จะทิ้งตัวลงจากยอดตึกสูง หมายที่จะจบชีวิตอันไร้ซึ่งเป้าหมายของเธอลงตรงนี้ อย่างไรก็ดี Orchis และโนอาก็ได้หยุดเธอเอาไว้ได้ทันท่วงทีเสียก่อน Orchis กล่าวกับสาวหุ่นเชิดอีกคนว่า เธอไม่ได้เป็นเพียงแค่ของลอกเลียนแบบที่ผิดพลาด และเธอก็ควรที่จะออกตามหาซึ่งจุดประสงค์ของการมีอยู่ของตัวเธอเองบ้าง เธอเป็นได้มากกว่าเครื่องจักรสังหารที่ Liam สร้างขึ้น ซึ่ง Zwei เองก็เลือกที่จะลองเชื่อแบบนั้นดูสักครั้ง หลังจากจบเหตุการณ์ครั้งนี้ Orchis เลือกที่จะแยกทางกับเพื่อนๆของเธอ และหวนกลับคืนสู่อาณาจักรที่ล่มสลายอีกครั้งหนึ่ง ที่เธอเคยเรียกมันว่าบ้าน แต่ว่าเมื่อเธอกลับมายังสถานที่แห่งนี้แล้ว เธอกลับได้ยินข่าวลืออย่างหนาหูว่านักรบในตำนานเพื่อนของเธอนั้น ได้หัวเราะเยาะและได้ถูกเหยียดหยามผู้สร้างของเธออย่างโกเลมมาสเตอร์ ก่อนที่จะลงมือสังหารเขาลง แม้ว่าเธอจะไม่อาจแน่ใจเลยว่าข่าวลือนั้นจริงเท็จแค่ไหน แต่เธอกลับรู้สึกถึงอารมณ์รุนแรงที่เธอไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน ความเกลียดชังและความโกรธแค้น แล้วพวกมันก็ได้กัดกลืนกินเธอลงไปในที่สุด
ความโกรธ ความเศร้า ความชิงชังนี้ที่ฉันมีต่อมนุษย์พวกนั้น ฉันจะเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นสิ่งใหม่ มาสเตอร์คะ เหตุผลที่ฉันยังคงมีชีวิตอยู่ต่อไปนั้นก็คือ
เธอได้เขียนจดหมายส่งไปเพื่อนัดพบกับนักรบในตำนานอีกครั้ง ณ สถานที่ที่เขาได้สังหารผู้สร้างของเธอลง ทุ่งสังหารแห่งนี้อบอวลด้วยเหล่าดวงวิญญาณที่ไม่ไปสู่สุคติ ถูกยึดโยงเอาไว้ด้วยความเคียดแค้น ตั้งแต่ช่วงที่โกเลมมาสเตอร์ผู้สร้างของเธอได้ใช้กองทัพของเขาในการถล่มอาณาจักรนี้จนราบเป็นหน้ากลอง และเมื่อนักรบในตำนานได้มาถึง เธอก็ได้เปิดฉากข้อต่อสู้กับเขาในทันที แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่สำคัญกับเธอมากแค่ไหนก็ตาม แต่เพราะความเกลียดชังและความแค้นที่สุมอยู่ในอกในตอนนี้ เธอไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้อีกต่อไปแล้ว เธอต้องการล้างแค้นให้กับผู้สร้างของเธอเท่านั้น แต่เคราะห์ยังดีที่ Zwei ที่หายตัวไปเวลานานได้ปรากฏตัวเข้ามาช่วยเหลือนักรบในตำนานได้อย่างทันท่วงที หลังจากเหตุการณ์ครั้งก่อนหน้านี้ Zwei ที่ออกเดินทางไปทั่วโลกก็ได้รู้สิ่งใหม่ๆมากมายในมุมมองที่ต่างออกไป ได้รู้ว่าชีวิตนั้นมีเรื่องสนุกสนานมากมายรอคอยอยู่ และเธอไม่อยากให้ Orchis ต้องทำพลาดเหมือนกับเธอในครั้งอดีตอีกแล้ว เธอต้องการให้ Orchis หยุดความโหดร้ายนี้ลงเสียที อย่างไรก็ดี Orchis เลือกที่จะปฏิเสธคำพูดของ Zwei ทำให้ในท้ายที่สุดแล้วพวกเธอก็ต้องต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าก่อนการต่อสู้จะสิ้นสุดลง ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดก็ได้ปรากฏตัวขึ้น Liam ผู้ที่ใครต่อใครคิดว่าตายไปแล้วนั้นได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับร่างที่อวัยวะส่วนใหญ่ถูกแทนที่ด้วยชิ้นส่วนตุ๊กตาเพื่อยื้อชีวิตของตัวเขาเองเอาไว้ มันได้เฉลยความจริงว่าผู้ที่ปล่อยข่าวลือเรื่องที่นักรบตำนานเย้ยหยันโกเลมมาสเตอร์ก่อนจะสังหารก็คือตัวเขาเองนี่แหละ จุดประสงค์เดียวที่เขาทำเรื่องทั้งหมดนี้ก็เพื่อการล้างแค้นเท่านั้น ล้างแค้น อา อี ทุกตัวที่อาจทำลายผลงานสร้างอันวิปริตของเขา เขาได้วางแผนให้พวก Orchis ต่อสู้กันเองเพื่อตัดกำลัง และในตอนนี้แม้แต่ Zwei ผลงานที่เขาสร้างขึ้นมาเองกับมือก็รวมอยู่ในรายชื่อเหยื่อของเขาไปเสียแล้ว หลังจากที่ Orchis รู้ตัวแล้วว่าเธอโดน Liam ต้มเสียจนเปื่อย มันทำให้เธอตัดสินใจร่วมมือกับ Zwei และรบในตำนานเพื่อจัดการกับ Liam หุ่นเชิดคู่กายของสองสาว ลอยและวิกตอเรียได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับตรึงร่างของ Liam เอาไว้ เปิดโอกาสให้รบในตำนานได้ใช้ดาบของเขาฟาดฟันกับเจ้าตัวร้ายจนมันได้รับบาดเจ็บสาหัสและล่าถอยไปในที่สุด ซึ่งเราจะได้มีโอกาสเจอกับเขาอีกครั้งอย่างแน่นอน หลังจากการต่อสู้สิ้นสุดลง Orchis ก็ขอให้รบในตำนานยกโทษให้กับสิ่งที่ทำลงไปก่อนหน้านี้ และเมื่อเขาตกลงที่จะให้อภัยกับเธอ เด็กสาวจะได้สัมผัสกับอารมณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เธอเคยรู้จัก มันคือความปิติยินดีและความรัก น้ำตาแห่งความสุขของเธอได้ไหลรินอาบสองแก้ม ก่อนที่จะเดินจากไปภายใต้แสงของเช้าวันใหม่ที่เพิ่งมาเยือน ผ่านจากเหตุการณ์วุ่นวายคราวก่อน Orchis และ Zwei ก็ได้แยกย้ายไปตามทางของตัวเอง เพื่อแสวงหาจุดมุ่งหมายในการใช้ชีวิตอยู่ของพวกเธออีกครั้ง ในการเดินทางครั้งใหม่นี้ Orchis ได้มาหยุดพักยังสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งหนึ่ง บาทหลวงและผู้ดูแลของที่แห่งนี้ อนุญาตให้เธอสามารถพักผ่อนอยู่ได้ตามที่เธอต้องการ พร้อมกับได้ชักชวนให้เธอถือโอกาสนี้ผูกมิตรกับเด็กในสถานที่แห่งนี้ไปด้วยเลย สำหรับ Orchis แล้วสถานที่แห่งนี้ทำให้เธอรู้สึกสบายใจอย่างน่าประหลาด และเธอยังมีโอกาสได้พบกับนักรบในตำนานอีกครั้งณสถานที่แห่งนี้อีกด้วย แต่ว่าไม่ใช่แค่นักรบในตำนานเท่านั้นที่ได้กลับมาพบกับเธอ ใช่แล้วครับ Liam ตัวร้ายคนดีคนเดิมของเราก็ได้กลับมาพบกับพวกเธออีกครั้งเช่นกัน โดยในครั้งนี้มันได้มาพร้อมกับแผนการที่จะระเบิดบ้านเด็กกำพร้าแห่งนี้ไปพร้อมๆกับพวก Orchis ซะเลย แต่ก็ยังดีที่ Zwei และหุ่นยนต์ใจดีตัวหนึ่งที่ชื่อออตโต้ได้โผล่เข้ามาช่วยเหลือพวกเธอได้ทัน แต่ Liam ก็ได้หนีไปได้เช่นกัน วีรกรรมครั้งนี้ทำให้ Orchis และทุกคนตัดสินใจว่าจะต้องให้ Liam ชดใช้ในสิ่งที่ตัวเองทำให้จงได้ ทุกคนได้บุกจนมาถึงห้องแลบของ Liam จัดการกับสมุนที่เป็นผลงานสร้างอันวิปริตของมันไปทีละตัวทีละตัว จนกระทั่งพวกเธอได้เจอเข้ากับ Liam ในสภาพที่เหลือเพียงแค่ศีรษะเท่านั้น ในตอนนี้ Liam ไม่ได้ต้องการที่จะสร้างผลงานใดๆอีกต่อไปแล้ว เขาต้องการที่จะจัดการ Orchis และพวกของเธอเพื่อล้างแค้นเท่านั้น และในจังหวะนี้เอง Zwei เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าออตโต้เจ้าหุ่นใจดีช่วยเธอเอาไว้ก่อนหน้านี้ เดิมทีแล้วเขาก็เป็นผลงานสร้างของ Liam เช่นกัน แต่มันก็สายไปเสียแล้ว ในตอนนี้ Liam ได้ทำการติดตั้งตัวเองเข้าไปในแกนกลางของออตโต้และยึดครองร่างของมันอย่างสมบูรณ์ มันต้องการที่จะจุดระเบิดเจ้าหุ่นตัวนี้ เพื่อสังหารทุกคนให้สิ้นซากสำหรับ Liam ในตอนนี้ มันไม่สนแล้วว่าตัวเองจะเป็นหรือตาย ขอแค่เพียงได้ชำระแค้นมันก็เพียงพอแล้ว แต่แม้ณตอนนี้ Zwei ก็ไม่กล้ามากพอที่จะโจมตีใส่ออตโต้เช่นเดียวกันกับ Orchis ที่กำลังลังเลอยู่ในขณะนี้ เธอรู้ดีว่าหุ่นยนต์ตัวนี้นั้นมีจิตใจที่ดี และเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นความผิดของ Liam เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น แต่มันก็ไม่มีทางเลือกอื่นอีกต่อไปแล้ว เมื่อคิดได้ดังนั้น Zwei จึงได้ร้องขอให้นักรบในตำนานจัดการกับออตโต้ลง เพื่อฝัง Liam ไปพร้อมกับเขา นักรบในตำนานได้ตอบรับคำขอของ Zwei เขาเข้าโจมตีไปยังแกนกลางของออตโต้ทำให้การจุดระเบิดนั้นถูกขัดขวางเอาไว้ได้อย่างทันท่วงที และเมื่อเป็นเช่นนั้น Liam จึงได้ทำการหลบหนีจากร่างของออตโต้ที่พังยับเยินในสภาพของแมลงจักรกลตัวเล็กๆ และเขาก็ได้รับจุดจบที่สาสมกับบาปกรรมที่ตัวเองเคยก่อเอาไว้ เมื่อฝ่าเท้าเล็กของเด็กคนหนึ่งได้เหยียบเจ้าแมลงจักรกลตัวนี้ไปโดยไม่ตั้งใจจนร่างของมันแหลกละเอียด หลังจากเหตุการณ์นี้สิ้นสุดลง ออตโต้ได้รับการซ่อมแซมจนกลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง ในครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณองค์ความรู้ที่ Orchis ได้รับมาจากโกเลมมาสเตอร์อีกเช่นเคย ส่วนทาง Zwei กับ Orchis หุ่นเชิดสาวทั้งสอง พวกเธอได้ตัดสินใจกล่าวคำล่ำลากับนักรบในตำนานก่อนจะแยกย้ายไปตามเส้นทางของตัวเองในที่สุด และการเดินทางมากมายในอนาคตต่อจากนี้ จะได้นำพาให้พวกเธอรับรู้ซึ่งสิ่งที่พวกเธอเฝ้าตามหามาโดยตลอด นั่นก็คือจุดประสงค์ในการมีตัวตนอยู่ของพวกเธอนั่นเอง เพราะว่าความรัก ความหวังและจุดหมาย ไม่ได้เป็นสิ่งที่สงวนเอาไว้ เพียงเพื่อสำหรับมนุษย์เท่านั้น
หัวใจดวงนี้ทำให้ฉันต้องโศกเศร้า หัวใจดวงนี้ทำให้ฉันต้องเจ็บปวด แต่ความเจ็บปวดนี้คือหลักฐานว่าฉันเคยรัก แม้ว่าเส้นด้ายที่เชื่อมโยงกับฉันและมาสเตอร์จะขาดสะบั้นไปแล้ว แต่ฉันเชื่อว่าจะต้องมีความรักครั้งใหม่ มาเชื่อมโยงสายใยของฉันอีกครั้ง ฉันอยากจะอ่อนโยนให้มากกว่านี้ อยากจะถูกรัก ฉันถูกสร้างขึ้นมาให้สมบูรณ์แบบ แต่ฉันกลับขาดสิ่งที่สำคัญที่สุดไป และในตอนนี้ ฉันรู้แล้วว่าสิ่งที่ฉันขาดไปคืออะไร แต่ข้อบกพร่องเหล่านี้แหละ ที่ทำให้ฉันเป็นฉัน ข้อบกพร่องเหล่านี้แหละ คือหัวใจของฉัน เมื่อฉันได้เห็นสิ่งที่ฉันขาดไป มันก็ทำให้ฉันได้รู้ว่า มีช่องว่างรูปหัวใจที่ฉันต้องเติมเต็ม ถึงฉันจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ฉันก็รู้ว่า แม้แต่สิ่งที่สมบูรณ์แบบที่สุดก็ยังรู้จักความเหงา ไม่มีใครเคยรักฉันเลย แต่บางที แค่บางที ฉันอาจจะรักใครสักคนก็ได้